มันลอยแล้วมันน่าหมั่นไส้เนี่ยถือทำทรงถือไฟฉายไงคิดว่าเท่ไง เออ มาดี มาดี ไหนทำอะไรได้ฮะเองอะ มาเด มาดิ ตีดิ โอ้โห กากนะคะ ดูทรงไม่น่าจะทำอะไรได้นะ ดู เออทำอะไรทำอะไรอะ เออ อะไรวะตีลดหัวใจลดสองลวงโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอเดี๋ยวนั้นมัน มาเกิดมาบนโลก Minecraft ที่โอ้ทุกอย่างสภาพแวดล้อมมีแต่อะไรเดิมๆ ถ้าโลก Minecraft มันน่าเบื่อขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปอยู่อีกมิติหนึ่งกันดีกว่านะคะทุกคน ซึ่งมิตินี้เนี่ยจะเป็นมิติที่แบบมีแต่ความมืดนะคะมืดมองไม่มีไม่มีแสงอาทิตย์ไม่มีอะไรเลย ไม่มีความสว่างเลยนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็แบบอากาศร้อนนะคะ ถ้าเกิดเราไปอยู่ที่ที่มันแบบไม่มีแสงอาทิตย์ก็น่าจะช่วยบรรเทาความร้อนได้อยู่เนาะเฮ้ยแล้วแล้วแล้วนั่นกล่องอะไรอะ เอ๊ะ ใคร ใครเอากล่องอะไรมางี้มาตั้งไว้ อุ้ยตายแล้ว แล้วได้กล่องมีของเหมือนรู้ใจเราว่าแบบ เออ เราอยากจะย้ายไปอยู่อีกโลกนึงอะโอ้โห เตรียมของไว้ซะพร้อมเลยค่ะ มาวางไว้เนี่ย อ๋อ กูเองค่ะ มาวางไว้ เตรียมของไปให้พร้อมค่ะ แล้วก็ใส่ชุดเกราะไปให้มั่น เออ นี่ อ่ะ เดี๋ยวโชว์ก่อน โชว์ก่อนหนึ่งทีนะคะ ก่อนจะไป อันนี้ เป็นไง โอ้โห สวยงาม อร่ามแท้แรตะลึงอ่ะ พร้อมแล้วจ้าไปจ้ะ ก่อนที่เราจะไปกันนะคะ เราจะต้องมาทำการสร้างประตูเพื่อไปยังอีกมิติหนึ่งกันก่อนนะคะอ่ะทำประตูมาในลักษณะแบบนี้ก็จะเหมือนกับประตู Nether เลยนะคะ แล้วก็จะใช้สิ่งนี้ในการอัญเชิญเปิดประตูนั่นเองนะคะ และประตูมิติแห่งนี้จะนำพาเราเข้าไปสู่ในดินแดนที่มีชื่อว่าดินแดน Neverdark เป็นดินแดนที่มีแต่ความมืดมิด โอเค ถ้าพร้อมแล้วมัวแต่พูดมากไปเหอะเออโอ้โห มืดจริงจ้ะทุกคนบอกเลย ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ เตรียมตัวเสียสายตากันได้เลยนะคะ เพราะว่า โอ้โห เฮ้ย แม่งมืดจริงว่ะ ซึ่งมันก็มืดสมชื่อมาเลยค่ะทุกคน Neverdark เออ โอ้ เดี๋ยว ไหนบอกมืดแล้วนี่แสงมายังไงจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวนะ เออ มีแสงลอดเข้ามาด้วยเว้ย เฮ้ย สงสัยมันใกล้จะเช้าแล้วนะคะ เออ มันก็อาจจะมีแบบแสงอะไรอย่างงี้โผล่มานิดนึง อ่า แต่ว่า มันมีแสงก็จริงนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมืดอยู่ดีอะแหละ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองสำรวจดูดินแดนแห่งนี้กันนะคะ ว่ามันจะมีอะไรที่แบบแปลกใหม่อะไรอย่างงี้หรือเปล่า พวกมอนตง monster อะไรเอ่ย แต่ที่เราสนใจเลยเนี่ยก็คือเห็ดตรงนี้นะคะ เพราะว่าเห็นมันแบบสีฟ้าเด่นสง่าราศีมาแต่ไกลมาก เออ น่าจะเป็นเห็ดชนิดอะไรสักอย่างนะคะ สีมันสวยดีนะคะ สีแบบอื้อหือจ้าแสบตามาก เฮ้ย ข้างหน้าสีขาวอ่ะ เฮ้ย เอาว่ะ เดี๋ยวดูจาก minimap แล้วนะคะ สีขาวโพลนเลยเชียอุ้ย achievement มาด้วยแฮะ A Price of Wonder นะคะ อุ๊ยแสดงว่าข้างหน้านี่มันต้องเป็นดินแดนที่แบบ มหัศจรรอหันกรันโยแน่ๆเลยนะคะ เป็นดินแดน Frozen ว้าวสุดยอด เอ๊ะ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะทำไม เราหันท้องฟ้าแล้วทำไมมัน เอ๊ะ สีมันเออช่างแม่งมาแล้วกันนะคะ เออ คงน่าจะเป็นบั๊กหรืออะไรสักอย่างอะไรค่ะ อ่า ตอนนี้เราก็มาอยู่ในดินแดนน้ำแข็งที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วอีนี่มันคืออะไรคะเนี่ย <laughs> อีก้อนเห็บหมาเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นแร่อะไรสักอย่างไปค่ะเดินสำรวจไปเรื่อยๆดูเออไอพวกแร่เห็บหมานี่ก็เยอะเหลือเกินนะคะเออมันเอาไปทำอะไรได้วะไอแร่นี้เนี่ยเอาไป craft พวกอาวงอาวุธอะไรอย่างงี้ได้ไหมคือเราไม่รู้อะค่ะว่ามันเอาไปทำอะไรได้ อืมก็ไม่มีสูตร craft อะไรบอกมาเลยเดี๋ยวนะทุกคนมันมืดเกินว่ะเดี๋ยวหมิวขออนุญาตปิด shader แล้วกันนะคะมาจ้ะเรียบร้อยปิด shader ดูซิดีขึ้นไหมเฮ้ยมันมันสว่างขึ้นนะเออช่วยได้ช่วยได้นิดนึงเอออย่างน้อยก็ดีกว่าแบบใส่ shader เล่นนะคะแม่งมืดมากแบบไม่เห็นพื้นอะแกแกเข้าใจฉันไหมเห็นแต่แบบต้นไม้เด่นๆอย่างนี้มองไม่เห็นพื้นไม่ได้นะคะทุกคนเอออย่างน้อยก็แบบพอ shader แล้วก็โอเคขึ้นกว่าเดิมนะคะพอจะเห็นพื้นเห็นอะไรเอ๊ะนั่นแหละอะไรอันนี้แร่อะไรไหนลองขุดดูหน่อยแล้วกันว่ามันคือแร่อะไรนะคะสีฟ้าๆอย่างนี้อุ้ยเอาไปทำพวกอุปกรณ์อะไรอย่างนี้ได้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะคะแร่อะไรไม่รู้เหมือนขาไก่เลย <laughs> เฮ้ยมันเหมือนจริงๆนะเหมือนเหมือนขาไก่อะทุกคนมันมีสามแง่งอย่างเงี้ยใช่เลยทุกคนอันไหนดูซิอีแร่ขาไก่นี้มาทำพวกอุปกรณ์ได้ไหมนะลอง craft pickaxe มาสักอันหนึ่งอ้าว อ้าวเดี๋ยวนะ ทำไมมันทำอุปกรณ์ไม่ได้อะก็อีขวานนี้มันทำมาจากอีแร่ขาไก่นี้เหมือนกันไม่ใช่หรอแล้วทำไมอันนี้มันทำมันเอามา craft ไม่ได้วะว่าตอนนี้ก็คือแบบเราเดินมาอยู่พักหนึ่งแล้วนะคะ monster ก็ยังไม่มีกลัวมันจะเป็นแบบเหตุการณ์ซ้ำรอยนะคะคือครั้งที่แล้วเราก็เล่น biome อะไรไปป้ามันก็ไม่มี monster เกิดนะคะนี้ก็ไม่มีเหมือนกันเออตอนไหนที่เราแบบต้องการ monster นี่มันก็ไม่เกิดมาให้เราเห็นเลยนะคะแต่ตอนไหนที่เราแบบไม่ต้องการนี้แม่งก็โผล่มากันซะเยอะเหลือเกินนะคะก็ อืมไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้หมิวก็ไม่ได้ปรับ peaceful นะคะอันนี้หมิวปรับเป็นโหมด hard นะอ่ะไม่เป็นไรค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะอ่าแวะตัดไม้นี้หน่อยละกันนะคะไม้แบบไม้น่าสนใจมากแต่ละต้นเนี่ยคือไม้ดูมีเอกลักษณ์นะคะดูสีแบบคนละสีมีสีสันมากเวอร์เอองงอ่ะเดี๋ยวลองตัดไปดูหน่อยละกันนะคะสักต้นแล้วก็อ่ะลอง craft เป็นไม้ plank อ๋อสีสวยอยู่นะใช้ได้ใช้ได้อ่ะเดี๋ยวลองวางดูหน่อยสีสีมันยังไงเหมาะการสร้างบ้านไหมเฮ้ยไม้ดีไม้ดีเป็นไม้ที่แบบลองลองสังเกตดูนะทุกคนเหมือนเป็นไม้ที่ให้ความสว่างในตัวว่ะคือเอาอารมณ์แบบว่าเอาไปสร้างบ้านแล้วไม่ไม่ต้องปักท็อตให้มันรกลูกตาเลยอะเออมันเป็นบ้านที่แบบให้แสงสว่างในตัวนะคะทุกคนอุ้ยน่าสนใจเออเก็บไว้ก่อนละกันนะคะเผื่อเอาไว้สร้างบ้านอะไรอย่างงี้โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> ตรงนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวนะทำไมสีน้ำมันน่ากลัวอย่างนี้วะแบบสีแดงชาดมาเลยเชียเดี๋ยวนะอันนี้ต้นต้นไฟอ่าได้ผงอย่างนี้มาอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนอื่นเลย <laughs> สีน้ำมันโคตรน่ากลัวนะคะอ่าตรงนี้สีน้ำปกติดีแต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย <laughs> มันก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ฆาตกรรอหันขึ้นหรือเปล่า <laughs> ทำไมสีน้ำมันโอ้เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันดีกว่านะคะแต่หมิวแอบเสียดายอย่างหนึ่งนะคะน่าจะมีพวกม็อบสิ่งมีชีวิตอะไรเพิ่มเข้ามาด้วยแบบเป็นเป็นของแบบเฉพาะของโลก Neverdark อะมันถ้ามีมันน่าจะดีมากเลยอะเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะไม่มีก็ดีแต่มีก็ดีแต่ไม่มีจะดีกว่า <laughs> ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวแม่งมาฆ่ากูตายนะไม่ไม่เอาไม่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 เป็นไรโอเคเฮ้ไม้นี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวลองเก็บมาดูหน่อยแล้วกันนะคะถ้ามันแตกมาเป็นไม้แพงแล้วสีมันสวยเนี่ยเดี๋ยวหมิวคิดว่าจะเก็บเอาไว้สร้างบ้านก็แล้วกันหมิวเกิดความสงสัยอย่างหนึ่งค่ะทุกคนถ้าหากว่าเราขุดลงไปข้างล่างเนี้ยดิ่งลงไปมันจะเจอแร่อะไรไหมเอออย่างโลกปกติอย่างเงี้ยเราก็จะเจอพวกแร่เหล็กแร่ถ่านนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นโลกของ Neverdark เราจะเจอแร่อะไรเออซึ่งเผื่อเราอาจจะแบบเออเจอแร่อย่างเงี้ยเอาแร่ไปทำอุปกรณ์อุปกรณ์เอาไปทำอะไรอย่างนี้ที่มันดีๆได้เออเดี๋ยวลองขุดลงไปสำรวจดูซิมันจะมีอะไรไหมสวัสดีจ้าแถวนี้มีแร่อะไรให้หนูบ้างไหมจ๊ะ ฮัลโหลไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยว่างเปล่าอ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยแร่แร่สีขาวอย่างนี้แร่อะไรวะเดี๋ยวลองขุดมาดูนะคะอ่านี่ได้มาแล้วเป็นแร่ silver ore นะอุ้ยเดี๋ยวนะขอแวะขอแวะนิดนึงไอไอต้นนี้อะไรไอใบนี้เนี่ยเห็นว่าไอใบนี้ขุดแล้วมันจะแบบจะได้ผลไม้อะไรสักอย่างเนี่ยแหละเอออีลูกนี้เลยไอลูกสีขาวนี้มันคือ enlightening fruit นะคะเป็นผลไม้อะไรวะ <laughs> ผลไม้อะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไร <laughs> อันนี้คืออีอย่างเนี่ยใครมาสร้างอะไรไว้แถวนี้คะเนี่ยเหมือนจะเป็นสิ่งก่อสร้างอะไรสักอย่างนะผู้ชมเดี๋ยวลองแซะแซะดูแล้วกันแงะแงะดูเผื่อจะเจอแบบสมบัติหรือว่ากล่องอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะแงะไปจ้ะแงะไปให้หมดเลยอย่าให้เหลือนะคะใครมาสร้างอะไรไว้ไม่รู้เนี่ยทำเราสงสัยเนี่ยอ่ะแงะไปแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะคะโอเคไปเหอะไปเหอะมันไม่มีอะไรดูทรงแล้วแต่ก็แบบว่าอ่ะกลับไปดูนิดนึงเผื่อมันจะมีอะไรไงแกคือแบบฉันสงสัยนะคะมันจะไม่มีอะไรจริงๆหรอวะคือแบบมันอุตส่าห์สร้างมาขนาดนี้โอ้โหสร้างซะแบบดูเหมือนจะมีอะไรแต่มันก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคนอยู่ไบโอมหิมะมาตั้งนานนะคะก็เพิ่งสังเกตว่าอีต้นไม้ของมันเนี่ยมันเหมือนกับอ่าไม้ใน Nether ค่ะเป็นไม้สีฟ้าๆใช่มันคล้ายๆกันเลยนะคะอ่าเดี๋ยวนะอ่ามันอยู่ไหนวะเดี๋ยวของเต็มตัวเออนี่ไงเอ้ยเป็นไม้สีฟ้าอย่างนี้เอ้ยสวยสวยโอเคเก็บไปค่ะทุกคน <laughs> เก็บไปไปสร้างบ้านได้ปะเดี๋ยวนะไอ้ไม้นี้เราเก็บไปยังวะจำไม่ได้เก็บไปก่อนเออมันเป็นไม้ของอ่าต้นไม้สีแดงค่ะทุกคน Crimson Forest เออซึ่งเราเก็บไปยังวะ <laughs> น่าจะยังนะคะทุกคนเก็บลองเก็บไปดูก่อนแปลกใจมากนะคะอันนี้เราก็เล่นมาก็ตั้งนานแล้วนะคะมันไม่มีพวกมอนเกิดเลยเว้ยแบบงงมากทำไมมันไม่เกิดสักทีวะอันนี้เราไม่ได้ปรับเป็นโหมด peaceful แน่นอนนะคะนี่อันนี้ปรับเป็นโหมดยากแล้วนะคือมันก็ไม่มี monster เกิดเลยอะ่ะคือแบบเราทำอะไรผิดหรือเปล่าเราก็ไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรด้วยนะเอออย่างน้อยมันก็ต้องแบบเล่นมาตั้งนานก็ต้องมีพวกมอนเกิดสักตัวสองตัวอะไรอย่างงี้นะคะแต่อันนี้ไม่มีเลยเออดูได้จากบริเวณมีมีแบบแบบทุย ดูได้จากตรง minimap นะคะ ถ้าเกิดมันมี monster เกิดมันจะต้องมีแบบสัญลักษณ์บอกเว้ย แต่นี่มันไม่มีเลยอะเดี๋ยวหมิวว่านะ เรากลับไปใส่ shader ดีกว่าแม้จะได้แบบได้อรรถรสมากขึ้นอะไรอย่างงี้นะคะ ตอนนี้รู้สึกเบื่อแบบภาพแบบธรรมดามากแล้วปะเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปใส่ shader กันแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะนี่ใส่ shader มาเรียบร้อยนะคะ อย่างน้อยถ้าใส่มามันก็แบบเกมมันดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ ดูเออเห็นไหมสวยงามอร่ามแท้แรตะลึงอ่ะมีเงาสะท้อนนงสะท้อนน้ำต่างๆ เออ ถึงแม้ว่ามันจะทำให้ภาพดูมืดขึ้นกว่าเดิมก็ตามนะคะ แต่ก็ไม่มีปัญหานะคะ เราเล่นเพื่อเน้นความสวยงามก็พอนะคะ เออ มาเดี๋ยวเราจะลองสร้างบ้านดูสักหลังแถวนี้ก็แล้วกันนะคะ เป็นบ้านไม้นะคะที่หาได้จากในไบโอมนี่แหละนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองเอามาสร้างบ้านดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนี่โครงบ้านเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นบ้านไม้สีชมพูแบบสวยสับมากแม่อ่ะ นี่ค่ะ โครงบ้านของเราเป็นบ้านหลังกระติดหนึ่งนะคะ แล้วก็ โอเคขุดพื้นแป๊บ เอาไม้สีฟ้าดีกว่า นี่ตัดกับสีชมพูนะคะ โอ้โห สวยสีหวานมาก โอเค เลิศ บอกเลยว่าเลิศมากนะคะ บ้านเอา เอาเดี๋ยวไม้ <laughs> แล้วมันมาหมดอะไรอยู่ในอันนี้บล็อกสุดท้ายพอดีวะเฮ้ย แล้วไม้สีฟ้าแถวนี้มันก็ไม่มีด้วยประเด็น <laughs> ชิบหายแล้วทำยังไงดีวะ แถวนี้มีไม้สีฟ้าไหมจ๊ะ โอ้ดูเหมือนว่าจะไม่มีนะจ๊ะทุกคน <laughs> สวยแล้วแม่งมาหมดบล็อกสุดท้ายพอดีไม่เป็นไรค่ะทุกคนเดี๋ยวกลับไปก่อนแป๊บหนึ่งไม้สีฟ้าไม่มีงั้นเอาสีน้ำเงินไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> นี่เขาเรียกว่าเป็นการแบบผสมผสานนะคะเขาเรียกว่าศิลปะอ่ะเดี๋ยวขอคราฟเป็นกล่องเก็บของก่อนนะคะ เพราะว่าของจะเต็มละ อ่ะ มาเดี๋ยวก็ลืมบอกไปค่ะเพิ่งมาตรัสรู้ได้ คือการจะทำอุปกรณ์ได้นะคะ จะต้องใช้ stick ที่มาจากไม้ที่อยู่ในดินแดนของ Neverdark เท่านั้นนะคะ คือเป็นไม้ stick แบบธรรมดาไม่ได้นะคะทุกคน เออ นี่เห็นไหมจะ craft ได้แล้วอุปกรณ์ลืมไป ไม่มีกระจก <laughs> ไม่มีทรายนะคะ คือดินแดนนี้ไม่มีทราย ไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราจะเอาเป็น อ่า อันนี้ดีกว่านะคะนี่เขาเรียกว่าเป็นการผสมผสานอีกแล้ว <laughs> ไม่ใช่ คืออันเนี้ยคือมันก็แบบเอามาทำแทนกระจกได้ไง เป็นหน้าต่างนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราใช้เป็นไม้ชนิดอื่นดีกว่า เดี๋ยวเราเอาไม้คริมสันมาดีกว่านะคะ เออ เราก็จะได้เป็น trapdoor อย่างนี้มา เอามาทำเป็นกระจกแทนไปก่อนนะคะ <laughs> นั่นมันก็สวยเหมือนกันนะทุกคน ใครว่ามันเอามาทำไม่ได้ เห็นว่า โอ้ มันออกจะเลิศหรูสักขนาดนี้นะคะ มันดูสวยกว่ากระจกด้วยนะ ใช่ไหม ดูสวยกว่ากระจกอีกนี่ สวยเลิศแต่ว่าหมิวขัดใจตรงนี้ว่ะ โอเค บ้านของเราเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์นะคะผมชอบหน้าต่างจริงๆนะคะ ดูหน้าต่างเปิดได้เอออ่ะเดี๋ยวเก็บของไปหน่อยนะคะ ของเยอะเหลือเกิน แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือน้องประตูนะคะ เดี๋ยวเอาประตูสีนี้ดีกว่าเอ้ยสีชมพูฟุ้งฟริ้งอ่า มาเออสวยนะคะนี่แหละบ้านของเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะ <laughs> กระจอกมาก ไม่ไม่ต้องไปสนใจนะคะก็ก็สร้างได้แค่นี้แหละเออเอาเอาแค่นี้พอนะคะบ้านของเราเอากากาก็พอมีคิดว่าเดี๋ยวจะลองเดินหาอะไรมาตกแต่งแถวบ้านเราสักหน่อยแล้วกันนะคะเป็นดอกไม้ต่างๆเออเอาเดี๋ยวดอกไม้จุ๋มจิ๋มนี้ไปตกแต่งดีกว่าน่าจะน่ารักนะคะเอ้ยแล้วก็ระหว่างนี้ขอ spoil อะไรนิดนึงนะคะเพราะว่าอ่าช่วงนี้หมิวกำลังทำโปรเจกต์ค่ะทุกคนเป็นโปรเจกต์ Minecraft เอาชีวิตรอดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดวันนะคะขอไม่บอกแล้วกันนะคะว่ากี่วันก็รอดูกันเอาได้เลยนะคะ <laughs> ถ้ามันไม่ติดปัญหาอะไรก็เดี๋ยวหมิวจะมาลงแน่นอนนะคะชีวิตรอดไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาทำประตูพังไว้ตรงนี้คะเนี่ย <laughs> เออแล้วก็มีกล่องวางไว้ข้างๆโอ้ มีของนะคะแต่เอาจริงๆว่านี่เล่นมาตั้งนานตั้งหลายนาทีหลายจะหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยแม่งไม่มี monster เกิดจริงๆนะเว้ยเฮ้ยคือแบบมันมันไม่มีจริงๆทุกคนอันนี้หมิวไม่ได้โม้นะไม่ได้แบบ อะไรเลยคือมันไม่มีจริงๆสงสัยต้องใช้กลวิธีนี่ค่ะกลวิธีของเราไม่มี monster ใช่ไหมได้ไม่มีปัญหาเราเป็นเทพเจ้าสักอย่างเราจะทำอะไรกับโลกนี้ก็ได้ไงเออเนี่ยเสกมาเลยละกันนะจ๊ะไปทุกคนไปดู monster กันดีกว่าว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะคะไม่ได้เห็นว้าว โอ้โห เดี๋ยว <laughs> มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิน
โอ้โหจ้ามากอือหือแสบตาใช่นะพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มคนนี้มีออร่านะคะอ่ะคนนี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า เอ้าอย่าอย่ากัดกันดิเฮ้ยเดี๋ยวอย่าตีกันอือหือนี่นายนายใช่ตัวเดียวกับที่อยู่ใน biome Frozen อะไรนั่นปะ <laughs> คือแบบหน้าตาเหมือนกันเลยนะเนี่ยใช่หรือเปล่าวะแต่มันเดินได้ด้วยนะคะทุกคน เนี่ยแหละเห็บหมาตัวจริงเสียงจริงใช่เลยนะคะตัวเป้งด้วยนะคะเออตัวใหญ่แต่ด้วยนะเนี่ยไปอีเจ้าเห็บหมาผ่านไปแล้วมาดูตัวสุดท้ายนะคะโอ้โหตัวสุดท้ายนี่เหมือนจะเป็นบอสด้วยนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ผลิตภัณฑ์อย่างนี้ชัดเจนเลยไฟฉายคนจีนแน่ๆสว่างขนาดนี้นะคะมันใช่เลย เฮ้ยมึงคิดว่ามึงเก่งมาจากไหนวะมึงมาดิอีไฟฉายคนจีนมามาลองดูซิมันจะเป็นยังไงเห็นว่าเก่ามากนักใช่ไหมฮะเองอะคิดว่าเองเก่าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันโอ้โหเดี๋ยวมันตีแล้วมันติดสถานะไอเนี่ยเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไร Wither ว่า Wither อะเออชิบหายแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงขอขอพักก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆอย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะพี่ <laughs> หนูขอหนูขอพักแป๊บโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันโหดมันโหดใช้ได้ว่ะแต่พวกนี้มันเอาเรื่องนะเนี่ยมันเอาเรื่องก็คิดว่าแบบมันจะมันจะกากไงแต่ว่ามันก็เอาเรื่องแต่มันก็สู้เราไม่ได้หรอกแล้วลูกไฟมันไปทำอะไรได้วะโอ้ยเดี๋ยวอีอือหืออีเห็บหมาแป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่งกัดอย่าพึ่งกัดใจเย็นๆได้ไหมไอเห็บไอเห็บหมาเอ้ย เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะที่มิวอยากเห็นเนี่ยก็คือตัวนี้ค่ะทุกคนเออไอตัวไฟฉายคนจีนเนี่ยเห็นมันลอยเห็นมันลอยแล้วมันน่าหมั่นไส้เนี่ยถือทำทรงถือไฟฉายไงคิดว่าเท่ไงเออมาดีมาดีไหนทำอะไรได้ฮะเองอะ มาดิ มาดิตีดิโอ้โหกากนะคะดูทรงไม่น่าจะทำอะไรได้นะดู เออทำอะไรทำอะไรอะ เอออะไรวะตีลดหัวใจลดสองลวงอู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอเดี๋ยวนั้นมันมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตีรอบแรกมันลบมันลดแค่สองดวงไม่ใช่เหรอวะแล้วทำไมมันตีรอบสองมันลดขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยเกือบตายไอ้เหี้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาแกอะมึงมาดิมาดิอู้ มันไม่ธรรมดานะคะทุกคนไอตัวนี้มันไม่ธรรมดามันเอาเรื่องมันเอาเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอ regen ขอ regen เลือดแป๊บมันใกล้จะตายแล้วเราก็ใกล้เหมือนกันไม่ใช่แค่มัน เดี๋ยวเราสู้กันในบ้านก็พอนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราออกไปนี่แล้วน่าจะโดนมันตีตุยหาแน่นอนนะคะไม่น่าเหลือนะคะทรงอย่างงี้มาพี่พี่จ๋าอ้าว อ้าวไอ้เหี้ยกูตายเลยไปพอ <laughs> กูเหนื่อยกับมันละ